หญิงตั้งครรภ์ถูกขังในคุก แต่ค่ำคืนหนึ่งในห้องขังที่มืดสนิท เธอได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่ควรมีในเวลานั้น และสิ่งที่เพื่อนนักโทษทำต่อจากนั้น กลับเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอ จนทั้งประเทศต้องหยุดหายใจ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนนั้น หญิงท้องแก่ยืนพิงกำแพงคุกเย็นชืด ลมหายใจของเธอสั่นไหวเหมือนจะขาดทุกวินาที กลิ่นสนิมจากลูกกรงลอยปะปนกับกลิ่นชื้นของพื้นปูนทำให้เธอรู้สึกเวียนหัวจนต้องจับผนังไว้แน่น เสียงโซ่ตรวนที่ลากไปตามทางเดินสะท้อนกังวาน เหมือนเสียงเตือนว่าความปลอดภัยไม่มีอยู่ในที่แห่งนี้ เธอกุมท้องที่หนักอึ้ง ลูกในครรภ์ดิ้นแรงอย่างกับรับรู้ถึงอันตรายรอบตัว เพื่อนนักโทษหญิงในห้องขังเดียวกันเฝ้ามองเธอเงียบๆ สายตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความสงสารที่พูดออกมาไม่ได้ แสงไฟนีออนกระพริบวูบวาบเหนือศีรษะ เสียงกรีดร้องจากห้องขังข้างๆทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้ง เธอพยายามนั่งลงบนพื้นแข็ง แต่ความปวดหน่วงที่ท้องแล่นขึ้นอย่างฉับพลันจนต้องกัดฟันแน่น เพื่อนนักโทษหญิงคนหนึ่งรีบเข้ามาพยุง มือของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะช่วย อีกคนวิ่งไปเคาะประตูเหล็กสุดแรง เสียงดังจนสะท้อนทั้งบล็อกขัง แต่ผู้คุมไม่มีใครตอบ อากาศในห้องเริ่มอึดอัดเหมือนกำลังหายใจไม่ออก เหงื่อของเธอไหลลงข้างแก้ม ผสมกับน้ำตาที่กลั้นไว้ไม่อยู่ เพื่อนนักโทษอีกหลายคนล้อมเข้ามา ราวกับรู้ว่าช่วงเวลานี้ไม่มีใครจะปล่อยให้เธอเผชิญลำพัง เสียงหอบของเธอหนักขึ้น ท้องของเธอบีบรัดจนฝ่ามือยกสั่นไม่หยุด เพื่อนนักโทษพยายามตะโกนเรียกผู้คุมอีกครั้ง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ทางเดินด้านนอกกลับเงียบเหมือนถูกปิดตาย ความเจ็บปวดแล่นพล่านทั้งร่าง โลกตรงหน้าของเธอเริ่มสั่นไหว แสงไฟส่องลงบนใบหน้าเพื่อนนักโทษที่กำลังพยายามปลอบ จังหวะหัวใจของเธอเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงหัวใจของลูกในจินตนาการ เหมือนคอยบอกให้เธออดทนต่อไป เพื่อนนักโทษคนหนึ่งดึงผ้าห่มเก่าขาดออกมา ปูลงบนพื้นให้เธอนอน แม้จะทรุดโทรมแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเธอมี เธอเริ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบบีบเข้าหา ลมหายใจหอบถี่ ท้องบีบรัดแรงกว่าเดิมจนร่างเธอสั่นทั้งตัว เพื่อนนักโทษจับมือเธอไว้แน่น สายตาของพวกเธอสั่นระริกแต่ไม่มีใครยอมถอย เสียงบางอย่างดังขึ้นจากทางเดิน คล้ายเสียงเหล็กขูดพื้น ชา หนัก และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อุณหภูมิในห้องตกฮวบจนขนลุก เพื่อนนักโทษทุกคนเงียบกริบ มีเพียงเสียงหอบของหญิงท้องแก่ที่ดังขึ้นชัดเจน ทุกคนเฝ้ามองไปที่ประตูเหล็ก รอให้มีใครสักคนมาช่วย แต่สิ่งที่ปรากฏตรงรอยแสงใต้ประตูกลับทำให้ทุกสายตาเบิกกว้าง หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆพยุงท้องของตน ขณะเดินกลับไปยังมุมแคบของห้องขัง ลมหายใจหนักและสั่น เหมือนอากาศในคุกกำลังบีบคอเธอ ผนังคอนกรีตเย็นชื้น ส่งกลิ่นชื้นของเหล็กเก่าเข้าจมูก เสียงน้ำหยดจากท่อน้ำด้านบน ดังซ้ำๆจนเหมือนเสียงหัวใจเต้นผิดจังหวะ เธอหลับตาแน่น หวังให้ความกลัวจางหาย แต่ความเงียบกลับเพิ่มความหวาดผวา ราวกับความมืดกำลังคืบคลานเข้ามา ขณะที่เธอกำลังก้มตัว อาการเจ็บหน่วงภายในท้องก็พุ่งขึ้น จนเธอเผลอร้องออกมา เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้องขัง เพื่อนนักโทษหลายคนหันมามอง สายตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความกังวล ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะผู้คุมยืนอยู่ไม่ไกล แต่แล้วร่างผอมๆของนักโทษหญิงคนหนึ่ง ก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอเดินเข้าไปหาอย่างเงียบที่สุด เหมือนกลัวว่าเสียงรองเท้าจะทำให้ผู้คุมหันมาเห็น เธอคุกเข่าลงตรงหน้า เอามือประคองไหล่หญิงตั้งครรภ์ สายตานั้นนิ่งและแน่วแน่ เต็มไปด้วยความเมตตาที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะพบในที่แบบนี้ จับมือไว้เธอพูดเสียงเบา เสียงนั้นอบอุ่นจนหญิงตั้งครรภ์น้ำตาคลอ เหมือนมีแสงสว่างเล็กๆผุดขึ้นกลางความมืด อีกคนหนึ่งเดินเข้ามา ใช้เสื้อของตัวเองม้วนเป็นผ้ารอง เพื่อให้หญิงตั้งครรภ์นั่งได้สบายขึ้น แม้จะรู้ว่าหากผู้คุมเห็นพวกเธออาจถูกลงโทษ เสียงลมหายใจของทุกคนเริ่มถี่ อาการเจ็บของหญิงตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความร้อนจากร่างกายเธอพุ่งขึ้นจนผิวแดง เหงื่อไหลลงตามแก้มเหมือนหยดน้ำตา เพื่อนนักโทษคนหนึ่งจับมือเธอแน่น อีกคนลูบหลังอย่างเบามือ แต่ละการกระทำเต็มไปด้วยความกล้า ราวกับพวกเธอกำลังสู้กับชะตากรรมร่วมกัน เสียงผู้คุมเดินเข้ามาใกล้ เสียงกุญแจลากกับเข็มขัดดังกรุ้งกริ้ง หัวใจของทุกคนเต้นแรงขึ้น เธอหันไปมองหน้ากันเหมือนรู้ว่าความหวังเพิ่งเริ่มสั่นคลอน หญิงตั้งครรภ์เริ่มตัวสั่น มือเธอกำราวเหล็กแน่นจนข้อขาว ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สายน้ำตาหยดลงบนพื้นซีเมนต์อย่างไร้เสียง ผู้คุมหยุดยืนตรงหน้าห้องขัง เงาของเขาทาบลงบนใบหน้าทุกคน เหมือนม่านมืดกำลังปิดฉากท้าย สายตาเขาแข็งกร้าวและเย็นชืด เพื่อนนักโทษรีบขยับปิดบังหญิงตั้งครรภ์ราวกับกำแพงมนุษย์เล็กๆ พวกเธอไม่ยอมถอยแม้เพียงก้าวเดียว แม้รู้ว่าการทำเช่นนี้อาจทำให้ทุกอย่างเลวร้ายกว่าเดิม ผู้คุมสูดลมหายใจแรง ยกไฟฉายขึ้นส่องผ่านซี่กรง แสงสีขาวพุ่งเข้าตา ทำให้หญิงตั้งครรภ์ต้องหลับตาปี แล้วเขาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงดุดัน เสียงที่ทำให้เลือดในร่างกายทุกคนเย็นวาบในทันที และในวินาทีนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น บางอย่างที่เปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้องขัง จนทุกคนหยุดหายใจพร้อมกัน เสียงกุญแจเหล็กกระทบกันดังก้อง สร้างแรงสะเทือนในหน้าอกของหญิงตั้งครรภ์ที่ยืนกอดท้องของตนเองแน่นขึ้น อากาศในคุกเริ่มเย็นลง เหมือนความเงียบกำลังบีบให้หัวใจเต้นแรงเกินควบคุม เธอหันไปมองเพื่อนนักโทษคนเดิม หญิงร่างผอมใบหน้าซูบซีดแต่ดวงตาเต็มไปด้วยแรงใจประหลาด กลิ่นอับจากผนังคอนกรีตผสมกลิ่นเหงื่อและสนิม ลอยเข้าจมูกจนคลื่นไส้แทบยืนไม่ไหว เธอสูดหายใจแรง พยายามตั้งหลักเมื่อความเจ็บหน่วงแล่นขึ้นมาที่ท้องอีกครั้ง เสียงผู้คุมเดินผ่านไปด้านนอก ยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องขังอึดอัดจนหายใจไม่ทั่วปอด เพื่อนนักโทษเดินเข้ามาช้าๆ ยื่นมือสั่นเล็กน้อยแต่น้ำเสียงมั่นคงอย่างน่าประหลาด เธอบอกให้หญิงตั้งครรภ์นั่งลงบนพื้นปูนเย็นเฉียบ ก่อนตัวเธอเองจะคุกเข่าลงตรงหน้าเหมือนกำลังเตรียมทำสิ่งสำคัญบางอย่าง ความเจ็บพุ่งขึ้นอีกครั้ง เหมือนไม่ใช่แค่ความเจ็บแต่เป็นความหวาดกลัวที่กัดกินจากด้านใน เธอหลับตาแน่น ได้ยินเสียงลมหายใจของเพื่อนนักโทษใกล้หู เสียงที่สั่นด้วยความกังวลแต่ยังพยายามปลอบประโลม เสียงฝนเริ่มตกลงบนหลังคาเก่า ดังเป็นจังหวะเหมือนเต้นรำกับความหวาดหวั่นในหัวใจของทั้งสองคน เพื่อนนักโทษเกื้อมมือไปจับมือของเธอแน่นขึ้น เหมือนพยายามส่งแรงทั้งหมดที่ตนเองมีให้ผู้หญิงที่กำลังจะเป็นแม่ อยู่ดีๆก็มีเสียงครืดแผ่วๆจากท้องของหญิงตั้งครรภ์ตามด้วยความเจ็บรุนแรงจนร่างกายงอเกือบเป็นสองท่อน เธอร้องออกมา เสียงก้องไปทั่วห้องขังจนเพื่อนนักโทษหน้าถอดสี เพื่อนนักโทษรีบถอดเสื้อคลุมเก่าๆของตัวเอง ปูลงบนพื้นเพื่อรองร่างเธอไม่ให้โดนปูนแข็งกระด้างโดยตรง กลิ่นฝุ่นจากผ้าผสมกับกลิ่นอับในห้อง แต่ความตั้งใจของเพื่อนนักโทษทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยอย่างประหลาด ความเจ็บกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้แรงกว่าเดิมเหมือนร่างกายกำลังถูกบีบจากด้านใน เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ เพื่อนนักโทษขยับเข้าใกล้มากขึ้น ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวปนความมุ่งมั่น เหมือนคนที่กำลังเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้นในคุกกลับดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก เสียงฝีเท้าหนักและรีบร้อน เสียงที่ไม่ใช่จังหวะเดินของผู้คุมปกติ เพื่อนนักโทษเงยหน้า แววตาเปลี่ยนจากความกังวลเป็นความตระหนักบางอย่างที่ชวนให้หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ หญิงตั้งครรภ์มองไปทางประตูเหล็กสีหม่น รู้สึกถึงลางร้ายบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา ลมหายใจของเธอเริ่มถี่และหนักขึ้นจนได้ยินชัดเจนในห้องเงียบๆ ความรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งที่สายเกินหยุดยั้ง และในวินาทีถัดมา เสียงโลหะกระแทกประตูขังดังสนั่น เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหวในทันที ยูเซ เสียงของโซ่เหล็กที่ผนังดังขึ้นเบาๆ ราวกับเตือนว่าเธอยังติดอยู่ในที่ที่แคบและเย็นชืดนี้ หญิงตั้งครรภ์ยกมือแตะผนังคอนกรีต ปลายนิ้วเจอความหยาบกร้านที่ทำให้รู้สึกเสียวแปลบ ความชื้นไหลลงมาตามร่องกำแพง กลิ่นอับของเชื้อราทำให้เธอหายใจลำบาก เธอกดมือบนท้อง รับรู้ถึงการดิ้นเบาๆของลูก เสียงหัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น เหมือนร่างกายกำลังเตือนถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา ภายในห้องคุกมีเพียงแสงสีส้มจากหลอดไฟที่ใกล้พัง ไฟกระพริบเป็นจังหวะที่ทำให้เธอรู้สึกหวาดผวา ทุกครั้งที่แสงดับ ทุกอย่างรอบตัวก็เงียบสนิทจนหูอื้อ เพื่อนนักโทษสี่ห้าคนมองเธออย่างวิตก ทุกคนรับรู้ว่าเธอเริ่มเข้าสู่ภาวะคลอด แต่ไม่มีใครในนี้สามารถเรียกหมอได้ เสียงกุญแจและยามเดินตรวจเงียบหายไปนาน อุณหภูมิในห้องเริ่มลดลง ความเจ็บจุกแล่นขึ้นจากท้องอย่างรุนแรง เธอเม้มริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม เหงื่อเย็นไหลอาบหลัง และมือสั่นจนควบคุมไม่ได้ เพื่อนนักโทษคนหนึ่งยื่นมือมาจับมือเธอแน่น แรงบีบของหญิงคนนั้นสะท้อนความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกในใจ ชายตาเธอเห็นเพื่อนอีกคนฉีกผ้าห่มเก่าเก็บไว้บนพื้น ปูเป็นเสื่อรองตัวเธอ เพื่อให้เธอไม่ต้องสัมผัสพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบโดยตรง เสียงร้องไห้เบาๆเริ่มดังขึ้นจากหญิงตัวเล็กที่นั่งมุมห้อง เธอสั่นเหมือนเด็กที่หลงทาง เพราะรู้ว่าจะไม่มีใครจากภายนอกช่วยเหลือได้ทัน แรงบีบรัดครั้งใหม่ทำให้เธอแทบร้องออกมา ร่างกายบิดเกร็งจนเส้นเลือดที่คอปูดขึ้นชัด ลมหายใจขาดห่วง เธอรู้สึกเหมือนอากาศในคุกถูกดูดออกจนหมด เพื่อนนักโทษอีกคนรีบคว้าถังน้ำเล็กๆ ตักน้ำขึ้นมาลูบหน้าผากเธอ ทำให้ผิวที่ร้อนรุ่มเย็นลงเล็กน้อย แต่ความปวดที่ท้องนั้นยิ่งทวีความรุนแรงในทุกนาที แสงไฟกระพริบแรงกว่าเดิม เหมือนจะดับสนิท เงาของทุกคนสั่นไหวบนผนังราวกับวิญญาณที่เฝ้าดูเหตุการณ์ หญิงตั้งครรภ์เริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะ เสียงครางต่ำๆออกจากลำคออย่างควบคุมไม่ได้ มือเธอข่วนพื้นจนเล็บฉีก เลือดซึมออกมาทีละนิด เพื่อนคนหนึ่งยื่นหน้าเข้ามาใกล้ กระซิบเบาๆให้เธออดทน แต่น้ำเสียงนั้นสั่นเหมือนจะร้องไห้ เพราะรู้ดีว่าเหตุการณ์กำลังจะเลวร้ายกว่าที่คิด จู่ๆเสียงบางอย่างดังขึ้นจากประตูเหล็ก เสียงที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจในเสี้ยววินาที เสียงกรีดครืดของเหล็ก เหมือนมีคนกำลังลากของหนักบางอย่างเข้ามาใกล้ห้องขัง กลิ่นคาวประหลาดลอยมากับลม กลิ่นที่ทำให้หญิงตั้งครรภ์ขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เพื่อนนักโทษทุกคนหันไปมองประตูพร้อมกัน สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่อยู่หลังประตูนั้น คือคน หรือไม่ใช่คน และเสียงนั้นกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตอนเช้าของวันถัดมา เสียงกุญแจเหล็กกระทบกันดังไปทั่วทางเดิน แสงอ่อนจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามาบนพื้นปูนขรุขระ อารยาเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงเพราะเธอรู้ว่าเวลาสำคัญมาถึงแล้ว เจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องขัง สีหน้าเข้มงวดแต่แฝงความลังเล อารยากุมท้องของตน ส่วนหญิงนักโทษคนอื่นๆ ยืนเรียงหน้าเหมือนกำแพงมนุษย์ ทั้งหมดมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เหมือนวันแรกที่เธอเข้ามา วันนี้เต็มไปด้วยความห่วงใยแท้จริง อารยาก้าวช้าๆออกจากห้องขัง แต่แล้วเสียงฝีเท้าของเพื่อนนักโทษดังตามมา ทุกคนเดินมาส่งเธอถึงหน้าประตูใหญ่ของเรือนจำ ไม่มีใครร้องไห้ แต่แววตาทุกคู่ชัดเจนกว่าน้ำตาใด อารยาหันกลับไปมอง เธอเห็นใบหน้าหยาบกร้านของผู้หญิงเหล่านั้น ผู้หญิงที่สังคมตัดสินว่าโหดร้าย แต่พวกเธอกลับยืนอยู่ข้างเธอในวันที่เธออ่อนแอที่สุด และเป็นคนที่คอยปกป้องทั้งเธอและเด็กในท้อง ยิ่งกว่าคนที่เธอเคยเชื่อใจในโลกภายนอก ประตูเหล็กค่อยๆปิดลง เสียงโลหะเสียดสีก้องสะท้อนในโถงกว้าง อารยาสูดลมหายใจลึก ขณะที่อ้อมแขนของเจ้าหน้าที่พยุงเธอขึ้นรถพาไปโรงพยาบาล รถค่อยๆ เคลื่อนออกจากพื้นที่เรือนจำ เธอมองออกไปข้างทาง ลมอุ่นพัดผ่านรอยแตกของหน้าต่าง เธอรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ แม้โลกข้างหน้าจะยังไม่ชัดเจน และทันทีที่เสียงล้อรถบดไปตามถนน อารยาเฝ้าภาวนาในใจ ขอให้คำสัญญาที่เพื่อนนักโทษเคยบอกไว้เป็นจริง คำสัญญาว่า ต่อให้สังคมทั้งประเทศมองเธออย่างไร ลูกของเธอจะไม่เติบโตอย่างโดดเดี่ยว แสงแดดสาดเข้ามาในรถจนอบอุ่นทั่วร่าง อารยายกมือลูบท้องเบาๆ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายเดือน เรื่องราวของเธอในเรือนจำสิ้นสุดลง แต่เรื่องราวใหม่กำลังก่อเกิด พร้อมกับลมหายใจเล็กๆ ที่กำลังจะมาถึงโลกใบเดิม โลกที่โหดร้ายบางครั้ง แต่ก็ยังมีมุมที่อ่อนโยนไม่แพ้ใคร และในที่สุด อารยารู้ว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป